ประโยชน์ เห็นโทษของความประมาท และในที่สุดก็จื้อว่าฉลาดในการใช้ชีวิต การบำเพ็ญบุญกุศลทักษิณาเพื่อถวายแด่ดวงวิญญาณของหลวงปู่มงคลคุณธาดา ในค่ำคืนในวันนี้ก็มีคณะเจ้าภาพสมณศรัทธา คณะสงฆ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เป็นศรัทธาเก๊า ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปาง ที่มีพระสังฆาธิการในเขตพื้นที่ได้มรณภาพลง เฮาก็ร่วมจิตร่วมใจแสดงออกถึงความฮักความสามัคคี ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ วันนี้เช่นเดียวกัน ก็อาตมาภาพได้รับเมตตาจากหลวงพ่อพระครูอนุศาสน์วรธรรม ได้เป็นองค์แสดงเทศนา ในฐานะที่อาตมาภาพก็เป็นเณรน้อย ที่นี่มา 7-8 ปี มาอยู่สองช่วงเนาะ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก่อนอื่นก็อาจจะได้เล่าเกร็ดวัดศรีล้อมสักเล็กน้อยนะ มาอยู่นี่เมื่อปี 28 จนถึง 2534 35 ก็เว้นวรรคนะ 35 36 นี่ก็อาศัยว่า เคยไปอยู่อาศัยที่วัดบ้านใหม่ ครูบาอาจารย์ตังปู๊นก็บอกว่า ตั๋วไปตังหน้าติ๊กๆ บ่ได้มาจ้วยบ้านเกิด ก็เลยปี 35 36 ก็เลยลาครูบาอาจารย์ ไปจ้วยตี้สำนักเรียนวัดบ้านใหม่ 2 ปี๋ ปี๋ 37 ก็ก่ำลังลังเลว่าจะไปตางใดดี ก็เลยไปๆ มาๆ มาอยู่นี่นะ แหมปี๋นึ่ง แหมพรรษา 38 ตัดสินใจ๋ขึ้นไปอยู่ดอยนะ 38 ถึง 43 ไปอยู่อมก๋อย ไปอยู่แม่แจ่ม ไปอยู่วาวี แม่สวย ก็ในช่วงตี้อยู่ก็ดี ในช่วงตี้ออกจากวัด ของก็บ่ได้เอาไปหมดเนาะ ศรัทธาญาติโยม อาตมาภาพก็สมัยเป๋นเณรน้อยก็มาเฮียนบาลีตี้นี่ อยู่เกือบทุกตี้เนาะ ทุกหลัง ตี้วัดศรีล้อมนี่ กุฏิหลังนี้ก็เคยอยู่ หลังปู๊นก็เคยอยู่ แต่ก่อนมีกุฏิน้อยตี้เป๋นตี้เก็บพระเจ้านี่ นี่ก็เคยอยู่ แล้วก่อนจะขึ้นดอย